คุณพ่อคุณแม่อย่าไปใส่ใจคนรอบข้างมากนัก เลี้ยงลูกเพื่อลูกเท่านั้น เราไปเผลอดุลูกเราเพื่อเอาใจคนอื่น อย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาด เราที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าพฤติกรรมของลูกเกิดจากอะไร ให้เรารู้ว่ามนุษย์ทุกคนนะคะต้องการเพียงแค่ความเข้าใจ ยิ่งถ้าเกิดเป็นลูกกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ลูกต้องการมากที่สุดก็คือความเข้าใจจากคุณพ่อคุณแม่ ชั่วโมงของการเข้าใจลูกกับชั่วโมงของการสั่งสอนลูก มันอาจจะไม่ใช่ชั่วโมงเดียวกัน บางครั้งบางสถานการณ์ ลูกอาจจะร้องไห้โวยวายเพราะต้องการความเข้าใจ อย่าเอาชั่วโมงที่ลูกต้องการความเข้าใจ แล้วเราไปสั่งสอนลูกตอนนั้น ซึ่งมันจะไม่เข้าหัวลูกเลย พอยที่สำคัญที่สุด อย่าเผลอไปดุหรือด่าลูกเพื่อเอาใจคุณป้าข้างบ้านเด็ดขาด ตอนนี้เพื่อนๆเจอปัญหาอะไรกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ